ณวัฒน์เย้ยอุ๊ ผลจากการไล่สามกีบไปอยู่เกาะ เห็นแล้วสงสาร จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีผู้สนับสนุนพรรคไทยภักดี ออกมาปราศัยใหญ่ แล้วมีช่วงหนึ่งฟาดสามกีบไล่ไปอยู่เกาะร้าง ต่อมาณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ได้แคปพาดหัวข่าวสำนักหนึ่งที่มีรูปของนักร้องดัง ฝากข้อความไปถึงอีกฝ่ายว่า คุณอุ๊ครับ ถ้าไล่พวกเขาไปอยู่เกาะกันหมดแล้ว จะเหลือคนกี่คนในประเทศนี้ น่าจะเหลือน้อยมากครับคงเหงากันแย่ แล้วจะหากินกันยังไง ภาษีคงได้น้อยมาก ไม่พอใช้ ค้าขายก็ไม่เป็น ผมอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงคุณอุ และพวกพ้องคนดีรอบตัวคุณอุครับ ท่ามกลางคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นเฟซบุ๊กเลยทีเดียว และล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า ภายหลังผลการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ออกมา ผลคะแนนของพรรคไทยภักดีมาเป็นอันดับที่ห้า ด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ได้โพสต์ถึงอุ๊หฤทัยอีกครั้ง ระบุว่า เห็นแล้วใช่ไหมคุณอุ๊หลายคนเห็นต่างไปอยู่เกาะ จะเหลือกี่คนที่เห็นด้วยกับคุณ คะแนนรั้งท้ายมาเป็นอันดับห้า อย่าไล่อีกนะ เดี๋ยวครั้งหน้าไม่เหลือสักคะแนน ด้วยความสงสารและเป็นห่วงครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ